พม.แจ้งเตือนข่าวด่วน ผู้พิการรีบขึ้นทะเบียนรับเงินสด 10,000 บาทด่วนก่อนพลาดสิทธิ์ เมื่อวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้มีการออกมาเปิดเผยค่ะ จากกรณีที่ทางคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2567 ที่ผ่านมา ที่จะมีการมอบเงินให้กับกลุ่มเปราะบางเป็นกลุ่มแรก ซึ่งก็จะมีกลุ่มผู้ที่เป็นกลุ่มผู้พิการ และก็กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ โดยได้รับเป็นเงินสดจำนวน 10,000 บาทนั้น ในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมทางรัฐบาลนะคะ ได้มีการขยายระยะเวลาในการลงทะเบียนให้กับคนพิการทุกคนทั่วไทยค่ะ ไปจนถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2567 เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ในการรับเงินสด 10,000 บาท กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการ ขอฝากไปถึงพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางทั่วไทย หรือสมาชิกที่มีผู้พิการอยู่ในครอบครัว ขอให้เร่งดำเนินการขึ้นทะเบียนออกบัตรประจำตัวผู้พิการ เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ในการรับเงินสด 10,000 บาทจากทางรัฐบาล ที่จะมีการเริ่มดำเนินการโอนตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนเป็นต้นไป ขณะนี้ค่ะ ทางกระทรวงพม.ได้มีการร่วมมือกับทางกระทรวงสาธารณสุข ในการขึ้นทะเบียนออกบัตรประจำตัวให้กับผู้พิการ ให้มีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นสำหรับผู้พิการที่ได้รับบัตรก่อนวันที่ 3 ธันวาคม 2567 ท่านจะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีในช่วงวันที่ 22 ธันวาคม 2567 ซึ่งจะเป็นรอบการจ่ายเงินรอบสุดท้ายตามกำหนดการที่ทางรัฐบาลได้มีการกำหนดไว้ค่ะ หลังจากที่มีการขึ้นทะเบียนรับบัตรผู้พิการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเปิดบัญชีธนาคารเพื่อเตรียมรับวงเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลด้วยนะคะ ซึ่งการเปิดบัญชีธนาคารค่ะ ก็จะมีอยู่ผ่าน 3 ช่องทางดังต่อไปนี้ค่ะ ช่องทางที่ 1 ค่ะ คือการเซ็นหนังสือยินยอมนะคะ เพื่อให้ทางผู้ดูแลเป็นผู้รับวงเงินนะคะคุณผู้ชม ซึ่งก็จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีของผู้ดูแลค่ะ ช่องทางที่ 2 ค่ะ กรณีเปิดบัญชีได้ด้วยตัวเองค่ะ ท่านก็สามารถเปิดบัญชีธนาคารนะคะ เพื่อเตรียมรับวงเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลได้เลยค่ะ ซึ่งก็จะมีวงเงินนะคะที่ท่านได้รับทุกเดือน ทุกวันที่ 10 ของเดือนค่ะ เป็นวงเงินช่วยเหลือสำหรับผู้พิการนะคะ ก็จะมีการจ่ายตามช่วงอายุ และอีกหนึ่งช่องทางในการรับสิทธิ์ค่ะคุณผู้ชมก็คือการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนั่นเองค่ะ ซึ่งก็สามารถใช้รับสิทธิ์วงเงินช่วยเหลือต่างๆ จากทางรัฐบาลได้ค่ะ